สวัสดีครับทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเหลี่ยมเพิ่มปังปุริเย่เย่นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงดวงนะครับช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนนะครับตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 30 กันยายนนะครับซึ่งในช่วงของครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะครับจะมีเหตุการณ์สำคัญอยู่ 2 เหตุการณ์ด้วยกันนะครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือ1นะครับก็คือเทศกาลนะครับคเณศจตุรถีนะครับซึ่งปีนี้ก็ตรงกับวันที่ 19 กันยายนถึงวันที่ 28 กันยายนนะครับเราจะรับพระพิฆเนศองค์พระพิฆเนศด้วยกันนะครับแล้วก็ส่งพร้อมกันนะครับเหตุการณ์ที่2ครับก็คือเหตุการณ์ดาวย้ายครับนั่นก็คือดาวอาทิตย์ครับซึ่งจะ ย้ายออกจากราศีสิงห์นะครับในวันที่ 18 กันยายนนะครับและอยู่ในราศีกันไปจนกระทั่งถึงวันที่ 18 ตุลาคมครับเรียกว่ารอบวงโคจรก็ 1 เดือนนะครับสำหรับดาวอาทิตย์นะครับก็จาก2เหตุการณ์นี้นะครับหมอเหลี่ยมก็จะสรุปให้เหมือนเดิมนะครับว่าจะมี ผลกระทบต่อดวงชะตาของท่านอย่างไรบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับก็ขอฝากช่องของหมอเหลี่ยมไปด้วยนะครับหมอเหลี่ยมเพิ่มปังปุริเย่เย่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับถ้าถูกใจนะครับกดแชร์นะครับหรือมีคอมเมนต์สอบถามนะครับเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับเพื่อที่ทุกท่านนะครับติดตามแล้วจะได้ไม่พลาดนะครับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตนะครับคำทำนายที่จะเกิดขึ้นข้อควรระวังที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับรวมไปถึงวิธีการเสริมเทคนิคการเสริมดวงต่างๆนะครับเพื่อที่ท่านสามารถนำไปปรับใช้นะครับให้ชีวิตท่านประสบความสำเร็จได้นะครับ ซึ่งช่องของหมอเหลี่ยมนะครับมีคอนเซ็ปต์ง่ายๆครับก็คือ Make your day lovely นะครับใครที่ติดตามหมอเหลี่ยมแล้วชีวิตคุณเนี่ยจะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนครับหมอเหลี่ยมรับรองได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราพร้อมแล้วเราไปรับชมกันครับเรามาดูดวงชะตาของชาวราศีกันและ ผู้ที่เกิดลัคนาราศีกันกันนะครับ ว่าดวงในช่วงของครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนนะครับตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 30 กันยายนเนี่ยนะครับดวงชะตาของชาวราศีกันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็หลักๆก็จะมีเหตุการณ์ดาวย้ายก็คือดาวอาทิตย์เนาะ ย้ายจากราศีสิงห์นะครับเข้าสู่ราศีกันตั้งแต่วันที่ 18 กันยาแล้วก็น่าจะมีผลไปถึงน่าจะอยู่ในราศีกันไปจนถึงวันที่ 18 นะครับ 18 ตุลาคมนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับประมาณ 1 เดือนนะครับก็ส่งผลกระทบยังไงนะครับก็ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าชาวราศีกันเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเป็นราศีที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเนาะเพราะว่า ดาวอาทิตย์เนี่ยจริงๆก็คือดาวที่เป็นเจ้าเรือนเรือนวินาศเนาะเข้าสู่ตนุนะครับตนุก็คือตัวตนหรือว่าเจ้าของดวงชะตาของ เจ้าดวงชะตานะครับเป็นดวงที่เป็นปัจจุบันนะเพราะฉะนั้น ดาวเจ้าเรือนวินาศเข้ามาเนี่ยมักจะนำปัญหาเข้ามานะครับแล้วเข้ามาอยู่ร่วมกับดาวอังคาร ดาวอาทิตย์ดาวอังคารเป็นศัตรูกันอยู่แล้วนะครับมาอยู่ในตนุนะไม่มีผลต่อดวงชะตาของเขาเรียกว่ามีผลต่อดวงชะตาราศีกันค่อนข้างมากนะครับถ้าเป็นในจุดที่ว่าก็อาจจะเป็นช่วงที่ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดวงตกนะครับควรที่จะ <coughs> มีการแก้ไขดวงนะอาจจะ ตั้งแต่ประมาณวันที่18มาเนี่ยเสาร์อาทิตย์นี้ก็ได้นะครับ ก็ แวะทำบุญนิดนึงนะทำบุญก็ทำบุญลงศพนะครับอะไรแบบนี้นะครับทำบุญลงศพนะครับ บริจาคเลือดนะครับแบบนี้เนาะเป็นการแก้เคล็ดแก้ดวงเนาะเพราะว่า ตอนนี้เราไม่ค่อยแล้วก็ ดาวอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนของภพอริด้วยนะครับปัญหาโอ้โหเขาเรียกว่าทั้งอริทั้งวินาศมาอยู่ในตนุนะเขาเรียกว่าโอ้โห แล้วก็เป็นดาวศัตรูกันด้วยนะครับต้องบอกว่าราศีกันน่าเป็นห่วงนะในเรื่องของอะไรบ้างเรื่องของอุบัติเหตุมาเนี่ยต้องระมัดระวังเลยเรื่องของอุบัติเหตุนะครับต้องมีสติอย่างมากมีเกณฑ์นะแล้วก็เรื่องของเจ็บป่วยหนักๆนะครับเจ็บป่วยหนักๆนะใครที่ ไม่เคยตรวจสุขภาพเลยแนะนำช่วงนี้นะครับก็อาจจะดู ตรวจสุขภาพนิดนึงนะครับแล้วก็ ดูแลร่างกายนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับอะไรที่เครียดก็ปล่อยวางนะครับราศีกันนะแล้วก็ดูแลตัวเองนะครับพักผ่อนทานอาหารนะครับให้ตรงเวลานะครับก็จะ ช่วยได้ในช่วงนี้นะเนื่องว่าโอ้โหช่วงนี้ค่อนข้างหนักครับราศีกันนะครับ <coughs> ในข้อดีมีไหมมีนะครับข้อดีของชาวราศีกันนะ ในเรื่องของดวงชะตาที่อาจจะมี สิ่งต่างๆที่เข้ามานะครับ ก็ยังพอมี เรื่องที่ดีนะครับว่า อาจจะมีในเรื่องของ ดวงชะตานะครับที่ อาจจะมีสิ่งที่มีพลังลึกลับนะครับหรือว่าพลังลึกลับหรือว่าสิ่งที่เขาเรียกว่า การแก้ไขปัญหาเนี่ยเขาเรียกว่าจะเป็นจุดที่ทำให้เราแก้ปัญหาไปแล้วก็พลิกชีวิตได้นะครับใครที่ผ่านมาได้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรก็ตามที่ฆ่าเราไม่ได้นะครับมันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับประมาณนั้นเลยข้อ concept คือข้อดีนะนั่นก็เป็นการวัดดวงนะว่าใครนะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไหมใครมีบุญบารมีเก่าหรือว่า กุศลที่คอยหนุนนะครับคอยหนุนดวงชะตาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีกันนะครับก็คล้ายๆกับว่าอาจจะมีเขาเรียกว่าการได้กำเนิดใหม่นะครับเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งของเราหรือว่าเป็นเวอร์ชันที่เจ๋งขึ้นนะครับแล้วก็เราจะแข็งแกร่งขึ้นนะครับเมื่อผ่าน ปลายเดือนนี้ไปนะครับใครที่ไม่มีปัญหาอะไรก็โชคดีนั่นก็คือโชคดีของคุณนะก็คือคุณมีบุญบารมีนะครับก็มั่นใจได้ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณทำกรรมดีมามีบุญบารมีนะครับใครทำอะไรครับ ใครทำอะไรคุณไม่ได้ในช่วงแม้แต่ในช่วงของดวงชะตาไม่ค่อยดีนะครับ โอเคนะครับชาวราศีกันครับก็ ผมคิดว่าน่าจะเป็นการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสแล้วกันนะครับใครที่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับใครที่จมอยู่กับสิ่งที่ไม่โอเคที่ไม่ดีนะครับก็เลิกนะครับแล้วก็ ปรับปรุงตัวใหม่นะครับอันนี้คือข้อดีของดวงชะตาในช่วงของวันที่ 16-30 ชาวราศีกันนะแต่ว่าด้วยพื้นดวงก็อันตรายนิดนึงนะครับก็ระมัดระวังนะครับระมัดระวังนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะกันนะครับว่าดวงชะตาแต่ละเรื่องเป็นยังไงนะครับมาที่เรื่องแรกนะครับเรื่องของโชคลาภ การเงินนะครับ โชคลาภการเงินสำหรับชาวราศีกันนะครับต้องบอกงี้ครับว่าพอจะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับติดกระเป๋านะครับค่าขนมค่าน้ำนะครับไม่ได้เยอะมากอะไรนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรเสี่ยงอะไรมากมายนะครับ แต่ถามว่ามีไหมมีนะครับมาจากอะไรมาจากเด็กนะครับมาจากเรื่องที่ อมงคล นะครับ ก็คือเรื่องของ เรื่องที่ไม่ดีเรื่องทุกข์อะไรเงี้ยแล้วมันเกิดโชคลาภนะครับ นะแต่ไม่ใช่ทุกขลาภนะหมายความว่าเรื่องที่มันไม่ดีเรื่องการตายเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะมันเป็นเลขที่ พาโชคหรือว่ามาให้เราได้หรือว่าการซื้อในงานต่างๆอะไรแบบเนี้ยนะครับซื้อในงานศพหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะนอกงานศพหน้าวัดอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ลองดูนะครับก็มีโชคเหมือนกันนะครับในเรื่องของการเงินนะครับก็คิดว่า ยังพอมีเขาเรียกว่ามีการเงินหรือว่ามีรายรับที่เข้ามาเยอะเนาะแล้วก็ พอที่จะเยอะจนกระทั่งพอที่เราจะสามารถใช้ตามอารมณ์ใช้ตามกิเลสได้ในช่วงนี้นะครับชาวราศีกันนะเรียกว่าเงินอาจจะยังไม่ค่อยขาดมือไม่ขาดมือดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นในข้อที่ไม่ดีดวงไม่ดีเนี่ยยังมีเรื่องเงินนะผมมองว่ายังได้ใช้จ่ายตามปากตามใจอยู่นะครับหลักๆก็จะเอาไปใช้ในเรื่องกินนะ มองดูแล้วนะครับกินบุฟเฟ่กินอะไรแบบเนี้ยนะน่าจะเป็นทางนั้นนะการให้ความสุขทางใจนะครับสำหรับชาวราศีกันนะก็จะมีการใช้จ่ายเรื่องการกินการเที่ยวกันอะไรแบบนี้นะครับค่อนข้างมากใน ครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยานะครับ มาดูเรื่องการงานครับการงานนี้ต้องบอกว่า สร้างความเครียดให้ ระดับที่สูงเกินกว่าปกตินะครับราศีกันช่วงนี้จะมีงานที่เข้ามาเยอะงานที่เข้ามาไม่ใช่งานที่มันง่ายมันเป็นงานยากๆงานที่ต้องใช้การแก้ปัญหางานที่มีแต่อุปสรรคนะครับเพราะฉะนั้นจะทำให้ชาวราศีกันปวดหัวค่อนข้างมากนะครับปวดหัวค่อนข้างมากเลยจนกระทั่งเกิดความเครียดส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันต่อสุขภาพนะครับนอนไม่หลับกินไม่เป็นเวลานะครับทำให้ร่างกายเราเจ็บป่วยนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับแล้วงานนะครับเข้ามาเรียกว่าค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะเรียกว่าเข้ามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำให้เราต้อง ทำไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับไม่มีหมดนะครับไม่ว่าคุณจะขยันแค่ไหนก็ตามในช่วงนี้ราศีกันย์งานก็ไม่หมดนะมันจะมาเรื่อยๆนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าใครไม่มีนี้มันก็ยิ่งไม่มีนะไม่มีในที่นี้หมายความว่าไม่ได้ทำงานหางานเนี่ยค่อนข้างยากช่วงนี้สำหรับชาวราศีกันย์นะครับแต่ว่า มีงานแต่งานน้อยเนี่ย โอกาสน้อยมากนะครับเพราะว่างานจะมาเยอะนะครับแต่ว่าถ้าบอกว่าไม่มีงานหมายความว่าคนที่ไม่ได้มีงานทำเนี่ยมันจะว่างจริงๆนะครับช่วงของนี้นะครับช่วงของ ครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยานะสำหรับชาวราศีกันย์นะครับต้องบอกว่า ระมัดระวังนะครับเรื่องของสุขภาพที่เกี่ยวกับความเครียดกับการพักผ่อนไม่เพียงพอกับเรื่องของงานนะครับงานที่มีผลต่อสุขภาพอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับ มาดูความรักกันนิดนึงนะครับความรักของชาวราศีกันย์ที่เป็น คนโสดนะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้ไม่เหมาะนะครับใครคนโสดไหนที่กำลังคุยหรือติดต่ออะไรแบบนี้นะคนที่เราคุยด้วยคนที่เราติดต่อด้วยนี่อาจจะเงียบหายไปนะครับเงียบหายไปแล้วก็ใครตอนนี้ที่อยู่คนเดียวคนโสดนะ เราไม่มีความรักนะอันนี้ต้องมาระวัดระวังเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเรานิดนึงนะก็มีนอยมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับการที่เราอยู่คนเดียวมากเกินไปการที่เป็น introvert อะไรอย่างเงี้ยนะต้องระมัดระวังนะครับพยายามออกมาเข้าสังคมบ้างนะครับเพราะงั้นเรามีสิทธิ์ที่เป็นพวกซึมเศร้าพวก depress ต่างๆที่แบบทำให้เรารู้สึกไม่โอเคครับแล้วความรู้สึกอารมณ์ ของเราไม่โอเคนะครับอาจจะเป็นการหาความรักอย่างอื่นนะครับการ เล่นกับสัตว์เลี้ยงนะครับการเอาสัตว์เลี้ยงมาดูแลนะครับอันนี้ก็ช่วยได้สำหรับเรื่อง ปรับเรื่องของความรู้สึกนะครับอารมณ์ต่างๆนะสำหรับคนโสดนะครับก็ความรักไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ คนโสดนะครับมาดูคนคู่ คนที่มีคู่นะครับคนที่มีคู่นี่ต้องบอกว่าเรื่องความรักช่วงนี้ไม่ใช่ประเด็นนะสำหรับชาวราศีกันนะเขาเรียกว่าเราชาวราศีกันเนี่ยตอนนี้อยู่ได้ด้วยตัวเองนะครับ ตอนนี้ก็มุ่งมั่นในการหาเงินในการทำงานมากกว่านะครับ ในเรื่องการทำงานเรื่องของการหาเงินมากกว่านะครับชีวิตคู่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าจะมีปัญหาก็จะมีเรื่องของการทะเลาะกันอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับก็คือทะเลาะกันแบบค่อนข้างรุนแรงนะครับการแล้วไม่ค่อยยอมกันนะครับคนที่มีคู่ต้องระมัดระวังการทะเลาะกันนะครับอาจจะต้องเป็นฝ่ายยอมนะครับถ้าเราไม่อยากให้มันมีปัญหามากถ้าเราเป็นราศีกันเนาะเราก็พยายามลดดีกรีการเอาชนะลงนะครับเราไม่จำเป็นต้องผู้ชนะตลอดนะครับชีวิตคู่ไม่ใช่เรื่องของการเอาชนะกันมันเป็นเรื่องของการ ประคับประคองกันให้มันรอดนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีกันต้องระมัดระวังเรื่องการทะเลาะนะครับสำหรับคนที่มีคู่เรื่องของความรัก นะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นดวงชะตาของชาวราศีกันนะครับ หลักๆก็ ต้องระมัดระวังนิดนึงเรื่องของเจ็บป่วยนะครับ เรื่องของอารมณ์ เรื่องของ ความซึมเศร้านะครับ แล้วก็เรื่องของรวมถึงเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ อุปสรรค อื่นๆนะครับ ก็มีเข้ามานะครับ ต้องระมัดระวังเลย คดีความนะครับ เรื่องของการทะเลาะการใส่ร้าย ของหายอันเนี้ย นะครับ ฟืนไฟ บ้านนะครับ ต้องระมัดระวังฟืนไฟเนาะปิดไฟปิดสวิตช์ที่ไม่ได้ใช้เวลาออกนอกบ้านนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ ช่วงนี้เรื่องของไฟฟ้าช็อตอะไรเงี้ยมันมีเกณฑ์นะครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีกันต้องระมัดระวังตัวเองให้มากให้ผ่านครึ่งเดือนหลังนี้ไปก่อนนะครับ แล้วดวงจะค่อยๆดีขึ้น นะครับ แล้วก็ บอกจุดดีไปแล้วก็คือเรื่องของการพลิกชีวิตนะครับ ก็ คุณผ่านนี้ไปได้คุณจะแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็คุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าจุดเดิมนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันนะครับ มาดูวิธีการเสริมดวงสำหรับชาวราศีกันกันนะครับ เนื่องจากว่าดวงชะตาชาวราศีกันในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็แนะนำแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ให้เข้ากับบรรยากาศของเทศกาลนะครับคเณศจตุรถีนะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ 19 จนถึงวันที่ 28 กันยายนเนาะก็จะเป็นวันที่มีความเชื่อว่า พระพิฆเนศนะครับเสด็จลงมาในโลกนะแล้วก็ได้ใกล้ชิดกับมนุษย์มากที่สุดนะแล้วก็เดี๋ยววันที่ 28 ก็มีการส่งนะครับพระพิฆเนศนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับเขาเชื่อว่าใครนะครับที่ไหว้สักการะบูชาพระพิฆเนศนะครับ แล้วก็ มีในเรื่องของขอพรนะครับ ช่วงนี้จะประสบความสำเร็จค่อนข้างมากเพราะว่าเป็นช่วงที่เราได้ใกล้ชิดกับองค์เทพนะครับ ตามความเชื่อนะครับ ก็วันนี้หมอเหลี่ยมก็เพื่อให้เข้าสถานการณ์หมอเหลี่ยมแนะนำ3ปางเลยนะครับ ที่ สามารถที่จะช่วยท่านในยามที่ดวงชะตาของชาวราศีกันเนี่ยนะครับ กำลังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า3ปางที่เราควรไหว้สักการะขอพรเพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตนะครับ ปัญหาต่างๆอุปสรรคที่มันจะเกิดขึ้นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยให้มันลดน้อยถอยไปจนหายไปหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มีปางอะไรบ้างนะครับสำหรับราศีกันนะครับปางแรกครับคือปางที่4นะครับก็คือวีรคณปตินะครับปางวีรคณปติปางนี้นะครับเป็นองค์สีแดงโลหิตนะครับอวตารเป็นนักรบ16กรนะครับ เนื่องจากว่าบอกแล้วว่าทั้งอริทั้งวีนาเนี่ยมันโคจรมาอยู่ในตนุนะครับ ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับดวงชะตาค่อนข้างมาก 100% อะไรแบบเนี้ยนะก็จะต้องเล่นของหนักนิดนึงนะครับ ก็เป็นปางนักรบเลย16กรถืออาวุธครบถ้วนนะครับ เรียกว่าชนะศัตรูภัยพานวินาศสันตินะครับเรียกว่า เคลียร์หมดทุกอย่างนะครับอริวินาศนะครับมรณะอะไรที่ลงมาสิ่งไม่ดีกับดวงชะตากันเนี่ยถ้าเราไปบูชา ปางวีระเนี่ยเราชนะเรียบนะครับ เราชนะหมดเลยนะครับ ก็แนะนำนะปางที่2ครับปางที่2ก็ สูสีกับปางวีระเลยนะครับที่แนะนำก็คือ เขาเรียกว่าปางวิจายานะครับคณปตินะครับวิจายาคณปตินะตัวปางนี้นะครับก็แนะนำเป็นปางสีแดงเหมือนกันนะครับประทับอยู่บนหลังหนูนะครับ ก็แสดงถึงชัยชนะความสำเร็จนะครับมีสีกรถืองาหักนะครับปะตะบ่วงแล้วก็มะม่วงสีทองนะครับเป็นปางที่พูดถึงความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นะครับตรงนี้เราต้องเอาความสำเร็จมาข่มนะครับ เพราะฉะนั้นปางวิจายาก็เป็นปางที่แนะนำหมอเหลี่ยมแนะนำเลยสำหรับชาวราศีกันนะครับก็เหมาะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินธุรกิจการค้าแล้วก็การปกครองหรือว่า อำนาจบารมีต่างๆนะครับชื่อเสียงโด่งดังตรงนี้จะช่วยนะครับวิจายานะครับต่อไปก็เป็น ปางที่3นะครับสำหรับราศีกันก็จะเป็น ปางที่18นะครับวาราคณปตินะครับก็เป็นสีแดงเหมือนกันก็เป็นองค์แดงหมดเลยนะครับสำหรับชาวราศีกันนะสีแดงเนี่ยหมายถึงการประทานพรไม่มีวันลบนะครับมีความมั่นคง มีพระเนตรที่3ด้วยนะครับมองถึงสติปัญญานะครับมีสี่กรนะครับ แล้วก็โอบชายาถือบ่วงบาทนะครับตรงนี้ก็เขาเรียกว่าให้ความมั่นคงในชีวิตนะครับให้ความมั่นคงในชีวิตซึ่ง3ปางนี้นะครับก็มีคาถาบูชาที่หมอเหลี่ยมแนะนำนะครับก็ คาถาง่ายๆครับก็คือโอมสีแล้วก็ชื่อปางของพระพิฆเนศนะครับแล้วก็ยะนามหานะครับยะนามหาเช่นอะไรเมื่อกี้แนะนำไปก็จะมีวีระใช่ไหมครับคณปติวิจายาคณปติ วาราคณปติใช่ไหมครับก็เป็นโอมศรีวีระคณปตินะครับยะนามหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอมศรีวิจายาคณปติยะนามหานะครับ โอมศรีวาราคณปติยะนามหานะครับนี่ก็เป็น คาถาในการบูชานะครับขอให้ทุกท่านนะครับราศีกันนะครับ อาจจะไม่ใช่แค่พระพิฆเนศเนาะแต่ว่าช่วงนี้เป็นคเณศจตุรถีนะครับก็จะองค์ท่านจะประทานพรนะครับ อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพก็ได้นะครับคนนี้ขอให้ทุกท่านไปไหว้สักการะนิดนึงนะครับขอพรเป็นกำลังใจในช่วงที่เราอาจจะยากลำบากอะไรแบบนี้นะครับแล้วเราไม่รู้ว่าบุญบารมีหรือว่ากุศลเราเนี่ยมัน support เราแค่ไหนในช่วงนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีกันโชคดีและผ่านอุปสรรคไปได้ครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมีคลิปแนะนำว่า ปางต่างๆ32ปางเนี่ยของพระพิฆเนศเนี่ยเราไปบูชาได้ที่ไหนเดี๋ยวหมอเหลี่ยมมาฝากแล้วท้ายคลิปนะครับก็ติดตามชมกันด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับเทศกาลคเณศจตุรถีในวันที่ 19 ถึง 28 กันยายนนะครับหมอเหลี่ยมแนะนำทุกท่านมาไหว้สักการะบูชาพระพิฆเนศกันนะครับที่วัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทราครับที่นี่จะมีพระพิฆเนศนะครับปางนอนเสวยสุขที่ใหญ่ที่สุดนะครับหันหน้าไปทางแม่น้ำบางปะกงนะครับเรียกว่าติดริมแม่น้ำประหนึ่งกับแม่น้ำคงคาเลยนะครับและที่ใต้ฐานนะครับจะมีนะครับองค์พระพิฆเนศ32 ปางนะครับซึ่งเป็น คำแนะนำของหมอเหลี่ยมเนาะที่บอกว่าแต่ละราศีนะครับควรจะบูชาปางอะไรบ้างนะครับตรงนี้มีครบเลยนะครับสามารถที่จะมาเลือกดูได้แล้วครับแล้วก็ไหว้ สักการะบูชาตามปางที่หมอเหลี่ยมแนะนำนะครับในแต่ละราศีนะครับก็สามารถเดินรอบแล้วก็ชมได้นะครับมีครบ32 ปางเลยนะครับ เรียกว่าสามารถไหว้นะครับหรือว่าจะไหว้ทั้ง32 ปางเลยก็ได้นะครับถือว่าเป็นสิริมงคลมากๆนะครับและยังมีนะครับ ด้านล่างนะครับจะมีหนูหูทิพย์และตาทิพย์นะครับสามารถที่จะเขาเรียกว่าติดสินบนหรือว่าขอได้นะครับโดยการกระซิบนะครับ และยังมีนะครับพระพิฆเนศปาง108กรนะครับสำหรับท่านที่ต้องการประสบความสำเร็จด้านการงานนะครับขอด้านการงานนะครับว่ามีถึง108กรนะครับจะสามารถเร่งให้งานประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะครับมาขอพรกันได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับจะมีพระพิฆเนศปางเบบี้นะครับหรือว่าบาลานะครับก็สามารถที่จะมาไหว้อันได้นะครับ